พอไปซื้อของมาปั๊บรู้หรือยังว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เอารู้ว่าต้องมีขยะเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมคือรู้ว่าเราได้กินของแล้วแล้วมันจะมีขยะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับถ้าบนโรงอาหารนี่ก็มีถังขยะใช่ไหมครับไว้รองรับอยู่แล้วข้างล่างก็มีนะครับตามมุมตึกเห็นเยอะแยะเลยนะครับ รับรู้ไม่พอนะฮะ รับรู้ไม่พอ รู้สึกด้วย โอ้ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้แย่แน่นอนนะคือเอาง่ายเทแกงใส่ถ้วยปั๊บเอาถุงพลาสติกใส่ถังไว้ถุงแกง รับรู้แล้วเกิดขึ้นแต่ต้องรู้สึกด้วยถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นไงฮะ ปล่อยไว้คืนนึงเป็นไงถุงแกง เหม็นไหมฮะมันจะเริ่มบูดแล้วใช่ไหม และที่สำคัญคือพวกหนูพวกแมลงสาบพวกมดมันก็จะมาใช่ไหมรู้สึกแล้วนะครับ รู้สึกแล้วเป็นไงโอ้ไม่เป็นไรฉันทนได้ ก็นั่งดมต่อไปใช่ไหม ก็ต้องคิดจะทำด้วยคิดจะทำนะ คิด